ขอบคุณทุกผู้ที่มีส่วนจำงานวันนี้ด้วยนะทุกหน่วยทุกองค์กรที่ร่วมมือกันวันนี้ แม้ว่าทหารทหารหลวงแม้ว่าใครต่อใครที่มาวันนี้เขาอยากจะขอบคุณ เพราะท่านในหลวงนะทำให้เขาได้ มีเฉลิมฉลองท่านในหลวงวันนี้
ค่ะ
เพราะบารมีท่านถึงจริงๆอันนี้ตัวเอเมื่อ2512แม่ฟ้าหลวงไปออกค่าย ที่ หมู่สี่ที่บ้านเราอะบริเวณบ้านอะไปอยู่1 เดือนเลย พวกเราพากันไปหาแม่ฟ้าหลวงทุกวัดทุกวัดเขาเลี้ยวเข้าทุกวัดทุกมือตลอดตั้งแต่2512มาแล้ว
2512 นะคะ
เนี่ยไปอยู่ค้าแรที่นั่น1 เดือนเลยนะเนี่ยนะพวกเราไปหาแล้วก็ต่อมา2520ท่านในหลวงไปโลที่ขูวังที่พี่น้องมง พวกเราตอนนั้นนะไปกันเยอะไปหาท่านในหลวง ผมก็ไปด้วยเมื่อก็ถวายกล้วยไม้ ท่านในหลวงมาเอากล้วยไม้ขอผม
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าอยากจะถามอะไรตอนนั้นผมคุยไม่ออกเลย
ตื้นตันใช่ไหมคะตื้นตันปลื้ม
<laughs> คุยไม่ออกไหม คุย ปลื้มใจจะคุยไม่ออกอันนี้ครั้งแรกครั้งที่สอง
ค่ะ ค่ะ
ท่านในหลวงมาที่บ้านลุงเลยเนี่ยมาอยู่ที่บ้านลุง ลุงก็ ท่านในหลวงนะ ลุงตัวลุงนะได้ผูกมือให้ท่านในหลวงทั้ง3 ครั้ง
โอ้โห
อีกครั้งหนึ่งโลที่ขูวาอีกครั้งหนึ่งมาที่หมู่บ้านของตัวเอง2 ครั้ง
ค่ะค่ะ
อันนี้คิดว่า
โอ้
เขาก็คุยไปเลยว่าโอ้ นายกรัฐมนตรีของคนไทยมีแต่20 กว่าคนไม่เคยไปบ้านลุง แต่ท่านนายหลวงเคยไปบ้านลุงได้2 ครั้งนะเรามาคิดเนี่ย
ค่ะ
<laughs> อันนี้นี่เรื่องจริงอ่ะ
เป็นสิ่งที่ประทับใจคุณพ่อจอนินะคะ
อันนี้เรื่องจริงที่ลุงก็ได้คุย มีครั้งหนึ่งลุงก็ผูกมือให้ท่านนายหลวง
ค่ะ
ท่านนายหลวงบอกว่าอันนี้มาคุยอะไรไม่รู้ผมก็อธิบายว่า อันนี้นะขอให้ท่านนะ อายุยืนเหมือนก้อนหิน เย็นเหมือนน้ำหัวงออย่าไฟท่านนายหลวงบอกว่ามางอหลายเส้นแล้วแกหัวกันเป็นหมู่เลย <laughs> อันนี้เรื่องจริงแต่รายละเอียดวันนี้